เริ่มแรกเราก็ให้แมวเดินนะครับ พอเวลาแมวเดินไหม เอาเมาส์เลือกตรงธงนะครับ แมวมันก็จะเดินเห็นไหมครับ แมวมันก็จะเดิน คราวนี้นอกจากทำให้แมวเดินแล้วนะครับ เราจะมาทำให้แมวมันเคลื่อนที่ไหมเลือกอันนี้ครับ if on edge if on edge bounce อันเนี้ย if on edge bounce เอามาใส่ข้างบนไหมแล้วกดรูปธงชาติ นะ มันจะไปชนแล้วมันจะเดินมันจะกระเด้งกลับเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะชนแล้วมันจะไปเด้งกลับเห็นไหมดูดีๆนะ ดูนะพอเรามันไปชนกระดานแล้วมันจะเด้งกลับเห็นไหม ดูเวลามันชนกระดานแล้วมันจะเด้งกลับเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ ดูนะจังหวะมันชนกระดานแล้วมันจะเด้งกลับเห็นไหม เห็นไหมมันเด้งกลับเห็นปะเห็นปะเห็นปะครับ เห็นไหม อ่ะทำให้มันเป็นรูปวงกลมสิครับไหนลองทำให้มันก็ใช้คำสั่งเดียวครูได้ไหมให้มันเป็นรูปวงกลมเหมือนครูไหมนะครับใช้คำสั่ง turn โอเคโอเค โอเค สองลูกก็ได้เอาแอปเปิลมาไหนลองทำให้มันมีสองลูกดิเฮ้ย เอาทำให้มันมีสองลูกดิ เขาไว้สอนตั้งแต่ง่ายๆก่อนสอนยากเดี๋ยวไอ้อ้วนมันก็บ่นอีกไงยากเกินยากเกินเอาอะไรมาสอนครู เดี๋ยวอ้วนมันก็บ่นอีกไงเดี๋ยวเถอะ บอกสอนยากก็ละไอ้นั่นอีก ไปบอกครูก็ด้วยว่าหนูทำได้แล้ว บนใส่ให้เร็วขึ้นใส่ตัวเลขเพิ่มมากขึ้นนี้
ขอโทษค่ะ
ใส่ตัวเลขมันเพิ่มมากขึ้นนี่ครับ เลือกอันอื่นก็ได้เลือกอันอื่นเลือกรูปอื่นก็ได้ ใครได้แล้วยกมือขึ้นเดี๋ยวครูติ๊กคะแนนให้ นกดี ถ่ายคลิป
จะไม่ได้เลย
ฮะ
จะไม่ได้เลย นี่มังกรสีทอง
ครูดู พี่ต่อ
เอา
เปิดอะไรดูได้ไหมครูเปิด
โอเค เดี๋ยวพอหนูขึ้นป.5
ไม่ใส่